สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ แล้วต้องการจะทราบนะครับลัคนาราศีของตัวท่านเองจริงๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ถ้าใครแอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้รอนะครับสักครู่นะครับ ถ้าจังหวะนั้นพอดีนะครับ อาจารย์ว่างนะครับ ไม่ได้ดูดวงนะครับ อาจารย์ก็จะรีบทำการผูกดวงวันลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วถ้าใครนะครับติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ มาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะพอทราบนะครับว่าช่องทางนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ อย่างน้อยๆสองเดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ ไม่ต่ำกว่าสี่เดือนแน่ๆแล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับวันที่อาจารย์บันทึกรายการนี่เป็นการบันทึกรายการของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ และในปีนี้เองอาจารย์ก็ตั้งใจนะครับ จะทำให้จบนะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะรู้รายละเอียดที่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับ แบบภาพรวมนะครับ ก็สามารถติดตามกันไปยาวๆนะครับ แต่ถ้าใครต้องการจะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดที่เป็นตัวท่านเองจริงๆนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มาจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์นะครับสำหรับการดูดวงนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ดูโดยผ่าน ไลน์ Call นะครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็อาจจะ ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แจ้งรายละเอียดนะครับ มาทาง ไลน์ ได้นะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ติดตามนะครับ ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะพอทราบนะครับว่าเดี๋ยวช่องทางนี้นะครับ จะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับ ก็จะรู้ว่า รายละเอียดนะครับ ของโหราศาสตร์ไทยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อมูลไว้ด้วยนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับ ก็ยังอยู่ในเรือนภพกระดุมพระนะครับ กัมมะกระดุมพระนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ แล้วก็นำหน้าลัคนานะครับ เป็นปากเป็นสุญญพาหะนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการงานของชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตนะครับหรือมีโอกาสที่จะทำเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาตอนช่วงที่ดาวพฤหัสบดีมากุมลัคนาตัวเองเนี่ยได้เนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยยังรู้สึกไม่ค่อยดียังรู้สึกว่ายังไม่ได้เท่าที่ใจเราปรารถนาเท่าไหร่เลย นับจากนี้ไปถือว่า มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วชาวลัคนาราศีมีนประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จัดว่าเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ดีอีกหนึ่งลัคนาราศีด้วยเช่นเดียวกันนะครับได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอให้มีขวัญและกำลังใจนะครับเตรียมความพร้อมที่จะลุยงานให้เต็มที่อย่างต่อเนื่องนะครับสุดกำลังนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับจากนี้ไปชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนประสบความสำเร็จในงานนะครับในโปรเจกต์ในสิ่งที่ได้ตั้งใจเอาไว้ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องและก่อนหน้านี้นะครับชัดเจนนะครับ การงานจัดว่าดีมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วแล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพกดุมภะก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็ยังอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับในช่วงสิบห้าพฤศจิกายนจนถึงยี่สิบหกธันวาคมนั่นหมายความว่า ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน การเงินก็ถือว่ายังมีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับอาจจะมีปัญหาในช่วงเวลานี้นะครับแต่อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับชาวลัคนาราศีมีนถ้ามีโอกาสได้เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วนะครับอย่างน้อยคุณมีความพร้อมในการเตรียมความพร้อมนะครับหรือการเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยมากกว่าสี่เดือนแน่ๆนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยครับตรงกับวันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้จะนำขึ้น YouTube นะครับให้ได้รับชมกันในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนที่ได้ฟังคลิปนี้ในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมคุณมีเวลาในการเตรียมความพร้อมกว่าจะถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังไงก็มากกว่าสี่เดือนแน่ๆนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับในทุกราศีหรือในหลายๆคลิปนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับอย่างต่อเนื่องว่าในปีนี้เองในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยอาจารย์มีความตั้งใจที่จะทำการพยากรณ์แบบภาพรวมให้จบทั้งสิบสองราศีนะครับจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ จะได้นำข้อมูลนะครับที่ได้ไปเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมตัวลุยเตรียมตัวตั้งรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนโชคดีนะครับแล้วก็บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับและหลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกายนไปแล้วดาวที่เรือนภพกดุมภะดาวอังคารก็จะยกเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับกดุมภะสุภะนะครับ จนถึงยี่สิบหกธันวาคมนั่นหมายความว่าการเงินจากนี้ไปมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนลุยงานให้เต็มที่มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำยังไงก็ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้แน่ๆนะครับก็ขอให้สู้ลุยให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนาชัดเจนนะครับ การงานถือว่าอยู่ในมุมมีเกณฑ์ที่ดี การเงินก็ยังจัดว่าดีนะครับ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปแล้วนะครับ แล้วเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็ยังอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึง หก ธันวาคม นั่นหมายความว่าเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวล เรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน หลายๆเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมีน อยู่ในมุมในเกณฑ์ที่ดี ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอให้มีความสบายใจนะครับ จะได้มีขวัญและกำลังใจ มีแรง มีกำลังที่จะลุกขึ้นสู้อย่างต่อเนื่องนะครับ บางคนอาจจะสู้มาได้สักพักแล้ว แล้วถอดใจก่อน แทนที่จะประสบความสำเร็จ มันก็ไปไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราฟังแบบนี้แล้วมันมีมุมมีเกณฑ์ชัดเจนนะครับ คุณก็ลุยให้เต็มที่โอกาสเป็นของคุณแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ แต่ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ถ้าใครได้ฟังคลิปอาจารย์มาก่อนอันนี้ก็จะพอทราบนะครับ ให้เรามัดระวังตัวเองนะครับ จนถึงวันที่สองนะครับ พฤศจิกายนนะครับ แต่อย่างน้อยอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะดาวประจำตัวยังโคจรอยู่ในมุมที่เข้มแข็งแข็งแรง เพราะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค แล้วก็นำหน้าลัคนาตัวเองนะครับ เป็นปากเป็นสุญญาพาหะนะครับ แล้วก็ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนด้วย เพราะฉะนั้นดาวประจำตัวถือว่าอยู่ในมุมที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวล แค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง อย่าประมาทนะครับ แล้วก็บริหารจัดการชีวิตให้ดีนะครับ ด้วยสตินะครับ เราทำงานเรารู้ว่างานมีโอกาสประสบความสำเร็จไม่ใช่โอ้โหมุ่งทำงานอย่างเดียวไม่พักผ่อนเลย โอกาสที่ร่างกายจะทรุดก็มีนะครับ เพราะคนนะครับไม่ใช่หุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องเวลาให้ชัดเจนว่าเวลาไหนทำงานทำลุยเต็มที่ เวลาไหนที่เราคิดว่า เอ้ย เวลาเลิกแล้วเราพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายเราได้มีกำลังได้ฟื้นฟูนะครับ สภาพร่างกายนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมนะครับ ของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อไปประกอบการคิดพิจารณาหรือตัดสินใจนะครับ ที่จะเตรียมตัวลุยเรื่องงานลงทุนนะครับ ต่อเนื่องนะครับ เพราะเรารู้ว่างานเรามีมุมมีเกณฑ์ที่ดี เราก็ลุยต่อเนื่อง มันมีโอกาสที่ดี แล้วก็สามารถ make money ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ในปีนี้หรือในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปแล้วจนถึงช่วง ยี่สิบหก ธันวาคม ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ make money ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แล้วก็รวยๆเฮงๆกันทุกๆท่านนะครับ และในส่วนของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในมุมในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วก็ระมัดระวังจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ แต่อย่างน้อยภาพรวมภาพกว้าง อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้ว ดาวประจำตัวอยู่ในมุมที่เข้มแข็ง ไม่ต้องไปกังวลนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอบริหารจัดการเวลาให้ดีๆนะครับ และอย่าประมาทชัดเจนนะครับ ทุกอย่างก็จะผ่านไปในมุมที่ดีในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ โชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ
อ๋อ